งานคือทุกข์ไม่มีความสุขกับงาน เมื่อเราเริ่มไม่มีความสุขกับงาน เราลาออกกันดีไหมคะ คงไม่ดีใช่ไหมคะ คุณผู้ฟังล่ะคะ เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะ ว่าทุกวันนี้ที่เราทำงานอยู่เราชอบไหม
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
งานคือทุกข์ไม่มีความสุขกับงาน เมื่อเราเริ่มไม่มีความสุขกับงาน เราลาออกกันดีไหมคะ คงไม่ดีใช่ไหมคะ คุณผู้ฟังล่ะคะ เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะ ว่าทุกวันนี้ที่เราทำงานอยู่เราชอบไหม เราหลงใหลที่จะทำงานนี้ไหม เรามีความสุขกับการทำงานนี้หรือเปล่า เพราะไม่ว่าเราอะค่ะจะทำงานมานานขนาดไหน 1 ปี 5 ปี หรือ 10 ปี มันจะต้องมีบางวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขกับงาน
อืม
พี่อีฟเคยมีไหมคะ
จริงๆก็มีนะมันเป็นบางช่วงมันก็เกิดขึ้นค่ะ
อืมเออใช่ไหมคะเออแล้วแต่ละเหตุผลของแต่ละคนนะคะก็แตกต่างกันออกไปเรื่องที่แบบเราไม่มีความสุขกับงานเพราะบางคนรู้สึกไม่ชอบวันจันทร์
ค่ะ
ไม่ชอบเพื่อนร่วมงาน
อืม
ไม่ชอบเจ้านายไม่ชอบงานที่ทำหรือรู้สึกว่าทำงานเนี้ยแล้วมันไม่ท้าทายแล้วอะทำงานซ้ำๆวนไปวนมาหรือบางคนรู้สึกว่าที่ทำอยู่เนี่ยเพราะมันจำเป็นที่ต้องทำนะ
อ่า อ่าค่ะ
เออวันนี้ค่ะอยู่กับพี่อีฟนักจิตวิทยาคลินิกที่จะมาพูดในเรื่องไม่มีความสุขกับงานจัดการอย่างไรดี
ค่ะน้องอ้าง
อา เราจะเริ่มกันเลยดีไหมคะพี่อีฟ
ได้เลยค่ะ
อืมอะไรที่ทำให้
ดู
เราเลือกอาชีพของตัวเอง
ถ้าถามโดยตัวพี่เองพี่รู้สึกว่าตอนนั้นมันเกิดจากการที่แบบว่า เรียนอะไรก็ได้แต่ว่าอยากเรียนอะไรที่มันเป็นการช่วยเหลือคนอื่น
อืม
เออตอนนั้นนะตอนที่เลือกเรียนตรงนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม
อะไรก็ได้อะที่มันเรียนแล้วมันแบบว่าเป็นการแบบให้คนอื่นไปในตัวด้วยอะไรเงี้ยเอออันนั้นคือ
โอ้โฮความคิดดีมาก
สารตั้งต้นของการเลือกเรียนคณะนี้อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าแบบเลือกอันนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ อื ม อืม
ก็เลยลองเรียนดูแล้วก็ปรากฏว่าเออมันตอบโจทย์จริงๆด้วยเงี้ยอันนั้นืโชคดีด้วยตอนที่แบบว่าไปสัมภาษณ์เข้าอะไรอย่างเงี้ยคณบดีเขาก็อธิบายเลย
อ ม
ว่าเอ้ยแล้วตกลงที่คุณอยากจะเรียนอ่ะเพราะว่าอะไรอะ
อืม
ก็บอกเขาแบบนี้แหละแล้วเขาบอกว่าเอองั้นคิดว่าคณะนี้น่าจะตอบโจทย์กับคุณได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเหมือนอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วเราก็เหมือนเราก็ยังไม่เห็นภาพนะเพราะตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักว่าเอ้ยคำว่าจิตวิทยามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบเออเอ้ยมันเห็นภาพอะไรก็ได้แหละที่ได้ทำงานกับคนแล้วมันได้ช่วยเหลือคนอย่างเงี้ยก็เลยเรียนตรงนั้น
อืม อืม อ๋อ
แต่คนโดยส่วนมากเวลาเลือกอาชีพมันบางทีมันไม่ได้มาจากสารตั้งต้นเหมือนตัวพี่เองซะทีเดียวเนาะบางคนมันมาจากการที่แบบว่าสถานการณ์บังคับ
อาใช่ อืม
ยิ่งยุคโควิดตอนเนี้ยแบบโอ้โหเลื
<chuckles>
อกงานได้น้อยกว่าเมื่อก่อนแต่ทางเลือกในการทำงานมากกว่าเมื่อก่อน
ใช่ อื
เราจะเห็นว่าเริ่มมีแบบการออนไลน์มากขึ้นเนาะเออการทำงานออนไลน์มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ม อ่าใช่ค่ะ อืม อืม
แล้วเป็นน้องอังนะคะเป็นยังไงบ้างเพราะอะไรถึงเลือกอาชีพกับตัวเอง
อย่างถ้าของพี่อีฟยังรู้ว่าเลือกอาชีพนี้หรือว่าเลือกเรียนมาตั้งแต่ต้นของอังนี่ตอนเลือกเรียนคือแบบเรียนอะไรก็ได้เพราะเคยได้ยินคำว่าเรียนอะไรก็ได้จบมาก็ไม่ได้ทำตรงสายหรอก
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
เออก็เลยเลือกเรียนคณะรัฐศาสตร์
อ๋อ
ซึ่งจบมาก็ไม่รู้จะทำงานอะไรแต่ว่างานเริ่มต้นมีคือไปทำงานที่เราไม่ได้ชอบ
ค่ะ อืมอืมอืม
เออคือทางครอบครัวบอกให้เราไปทำอันนี้นะเราก็ไปทำส่วนงานนี้ก็คือ
อืม
ช่วงยุคโควิด ก็คืออย่างที่พูดว่ามันเลือกไม่ได้เอออะไรที่มันทำได้เราก็ทำก็เลยเลือกที่จะมาทำแล้วก็รู้สึกเออมันกลายเป็นสิ่งที่เราชอบ
อืม อ่า อืมอืม อืมอืม
โดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
อืม
เนาะบางทีมันเลือกไม่ได้แต่จริงๆเห็นด้วยนะกับคำพูดนี้ยังคงเห็นด้วยว่าจริงๆบางทีการที่เรียนมามันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องได้ทำงานอย่างที่เราเรียนมาเนี่ยคือพอน้องนางบอกจบรัฐแบบเรียนรัฐศาสตร์มาพี่รู้สึกว่าแบบมันคือความยากมากสำหรับพี่พอพอนึกถึงแบบ
อืม อืม อ๋อ
การเรียนรัฐศาสตร์แล้วอะไรที่จะต้องท่องจำเยอะๆใช่ไหมมันเป็นการท่องจำก็จะรู้สึกว่าเออมันดู
อืม อืมอืม
contrast หรือมันดูขัดแย้งกับสิ่งที่น้องอังแบบว่ากำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้อืม
อ่า อ่าแล้วยิ่ งที่อังบอกว่าอาชีพก่อนหน้านี้คือดีเจยิ่งจะต้องจากไอ้ว่าเรียนรัฐศาสตร์มาจบมาไปเป็นดีเจแล้วตอนนี้มาเป็นพิธีกร
เออ อ๋อ เออซึ่งมันแบบว่าไปคนละทิศทางนะเป็นสาย entertain กับสายที่แบบว่าต้องแบบเออเนี้ยบหน่อยท่องจำเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สุดท้ายแล้วเราเลือกอยู่ดีว่า
อ่า อืม
เราสนุกกับอะไร
ใช่ค่ะ
เราอยากจะเป็นอะไรแม้
อืม
ในตอนต้นมันอาจจะยังหาตัวเองไม่เจอก็ตามแต่สุดท้ายเราจะรู้ว่าอะไรที่มันเหมาะกับเรา
แล้วสาเหตุอะไรบ้างคะที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกไม่มีความสุขกับงาน
โหอันนี้แบบว่ามันหลากหลายสาเหตุเหมือนกันเนาะในแต่ละคนมันอาจจะแตกต่างอะอย่างที่น้องอังบอกมาตอนต้นบางคนก็ไม่ชอบนายอะไรอย่างงี้เนาะเออวันนี้บอสเข้าไหมนะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม อ่าแต่อังชอบนะ <laughs>
ค่ะ <laughs> เออบางคนก็อาจจะไม่ชอบนายบ้างเนาะบางทีก็อาจจะเกิดจากเพื่อนร่วมงาน หรือบางคนก็อาจจะเกิดจากตัวเนื้องานเองอะไรอย่างเงี้ยเออหรือปัจจัยบางอย่างในการทำงานมันไม่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตของเราอะไรเงี้ยเออบางคนก็เกิดจากอย่างเงี้ยหรือบางทีมันเกิดจากการที่แบบว่าภาวะงานมันหนักเกิน
อื ม อืม อืม
มันทำแล้วมันทำให้เราเกิดภาวะหมดไฟต่อการทำงานหรือแบบว่าคนทั่วไปชอบจะเรียกว่าเบิร์นเอาท์อะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้มันเกิดขึ้นได้จนมันไปกระทบทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
อืม
เออมันเริ่มไม่มีความสุขแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้พอมันเกิดแบบนั้นขึ้นอ่ะเราอาจจะต้องแบบว่า จัดการกับตัวเราเองด้วยบางทีอาจจะต้องมานั่งบางทีแบบบางคนอาจจะไม่ได้เริ่มจากการเข้าใจหรือรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอ่ะไม่มีความสุขกับการทำงานนะแต่แค่รู้สึกว่า
อืม
เออทำไมมันเหนื่อยจังเลยวันเนี้ยเออ
อ๋อ
ตื่นไปทำงานในแต่ละวันทำไมมันแบบเลื่อนนาฬิกาปลุกแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอะไรอย่างเงี้ยเออหรือบางคนเกิดจากการที่แบบว่า
อ่า อืม
อยากจะใช้พักร้อนจังเลยในช่วงวันหยุดยาวอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
จริงๆสัญญาณแบบเนี้ยมันเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าเอ๊ะหรือเราเริ่มไม่มีความสุขกับการทำงานแล้วจนทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
อะไรที่หลีกเลี่ยงได้เราหลีกเลี่ยงมันดีกว่าอืม
อื ม เช่นไม่ชอบวันจันทร์อย่างนี้ด้วยไหมคะ
โอ้อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งอะอันนี้ได้ยินบ่อยมากว่าโอ้โหวันจันทร์อีกแล้วเหร้ออะไรอย่างเงี้ยแฮชแท็กวันอาทิตย์จะมาตลอดเลยว่าแบบว่าพรุ่งนี้วันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นแบบนั้นนะมันอาจจะไม่ได้มาตรงตัว
อ่า เออ วันจันทร์อีกแล วเออ เออ <laughs> ค่ะ
ว่าแบบเออฉันบางคนมันอาจจะไม่ได้มาตรงตัวว่าฉันไม่ชอบนายฉันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขแต่บางคนมันมีสัญญาณแบบนี้มันมาเป็นละลอกละลอก
อืม อืม
เพราะการทำความเข้าใจสาเหตุของแต่ละคนมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายอะบางทีเรามาพูดว่า เราทำงานอยู่ที่เนี่ยมาสมมติทำงานมาสัก5 ปีแล้วอยู่ๆเราก็พูดว่าเออฉันไม่ชอบนายฉันก็เลยไม่มีความสุข
อ๋อแต่5 ปีแล้ว
เออมันก็อาจจะยอมรับยากว่าการที่ไม่มีความสุขมันเกิดจากการที่ฉันไม่ชอบนายบางคนก็จะแบบว่า
อืม
เออฉันก็อยู่ได้นะแต่แค่รู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยการยอมรับสาเหตุแต่ละอันมันอาจจะต้องแบบ
อื ม
ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันนำไปสู่การจัดการได้ค่อนข้างยากอย่างเงี้ยค่ะน้องอังอืม
อืม อืม แล้วถ้าเราไม่มีความสุขแล้วค่ะเราจะจัดการยังไง
เออเอาอย่างไปทีละอย่างแล้วกันเนาะว่าแบบว่าเออสมมติว่าเวลาเราพูดถึงคน <laughs> เออพูดยากจังเลยการที่แบบว่าไปทำงานแล้วไม่ชอบนายอันนี้ก็คือแบบว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเข้าไปแล้วต้องเจอนายคนนี้แต่เราแค่ไม่รู้ว่าเขาเป็นนิสัยยังไงเนาะก็ต้องดูก่อนว่าแบบ เออเราไม่ชอบอะไรในความที่แบบว่าเขาเป็นเจ้านายตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเจ้านายบางคนเขามีความ bossy อะ
คือบอสจ๋าเหรอคะ
bossy คือแบบว่า เป็นขี้สั่งอะ
อื
เออขี้สั่งขี้ตำหนิขี้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ม อันนี้ไม่ได้ออกมาจากใจใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่านายที่หัวหน้าที่หน่วยงานดีมากเออเขาเข้าใจมาก
<laughs> อืม
เขาเปิดใจรับฟังให้โอกาสแบบว่าโชว์ performance ตัวเองได้เต็มที่แบบว่า
อืม
ไม่มีขัดนะอย่างถ้าเป็นตัวพี่เองนายพี่จะแบบว่าเหมือนแบบว่าเนี่ยมีโปรเจกต์หนึ่งสองสามสี่ขอลองทำหน่อยเขาก็แค่จะ
อ่า ค่ะ
feedback ว่า เดี๋ยวอีฟต้องฟังนะว่ามันจะมีทางบวกจะเป็นแบบนี้แต่ทางลบจะเป็นแบบนี้แล้วอุปสรรคที่ต้องเจอด้วยความที่พี่อยู่ในโรงพยาบาลอ่ะ
อืมอื ม ค่ะ
เออการที่จะเกิดหนึ่งโปรเจกต์มันไม่ใช่เรื่องง่ายมันผ่านหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาฟังก็อย่างนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่เราทำให้เราพัฒนาตัวเองด้วยเนี่ยแต่ถ้าใครที่โชคไม่ดีหน่อยแล้วเจอแบบว่านายที่
อืม อืม
bossy จ๋าๆขี้จุกจิกขี้บ่นขี้ตำหนิอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืมอืม
เฮ้ยอันนี้มันเป็นอันหนึ่งที่แบบว่าอาจจะต้องแบบว่าสะท้อนให้เขาเห็นบ้างนะ
ยังไงอะคะ
เออ บางทีอาจจะใช้แบบว่าการแบบการพูดเหมือนให้เขารู้ตัวบ้างว่านั่นคือแบบว่าพฤติกรรมที่มันไม่โอเค
อ่า อืมเราสามารถพูดได้เลยใช่ไหมคะ
เออเช่น จริงๆพี่ว่าเราพูดได้นะเพราะว่ามันคือการที่แบบเขาพูดออกมามันคือการที่แบบมันทำให้เรารู้สึกบางอย่างขึ้นอะเออความรู้สึกเราเป็นเจ้าของมัน
อืม อืม อืม
แต่การพูดยังไงทำให้นายเขาเข้าใจและยอมรับอันนั้นเป็นเรื่องยากกว่า
อืมอืม
บางทีอาจจะเริ่มต้นจากการที่แบบว่า ถ้าโดนด่ามาสมมติแล้วเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วก็จะว่าอ๋อโอเคเข้าใจ
ค่ะ
ว่าอังทำผิดนะผิดแบบที่นายบอกเลยแต่อังคิดว่าอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะต้องสะท้อนให้เขาเห็นก่อนว่าเราไม่ได้อยากจะโต้เถียงกับเขานะเราเข้าใจในสิ่งที่เขาคอมเมนต์มา
อื ม อืม อืม
แต่ในมุมเราเราเห็นแบบนี้ว่ามันควรจะเป็นหนึ่งสองสามสี่เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้พูดในขณะที่นายเขากำลังโมโหเนาะ เออบางทีเราก็
ต้องเลือกช่วงเวลาหน่อย
ใช่บางทีคนโดยส่วนมากที่มีปัญหากับนายแล้วมันเกิดนำไปสู่ความแบบไม่มีความสุขคือแบบว่า
ค่ะ
เขารู้สึกว่าแบบมันแรงเกินไปฉันต้องตอบโต้ทันทีตรงนั้นอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ดู
อา
mood and tone ของนาย
อืม
ว่ามันแบบมันโอเคที่จะพูดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตัวพี่เองที่เคยมีคนไข้ที่มาด้วยปัญหาเครียดนะแต่ยังไม่ได้เป็นโรคหรือเป็นอะไรแต่แค่มีภาวะเครียดกับเจ้านายนี่แหละ
อืม ค่ะ
แล้วเขารู้สึกว่าเขาย้ายทีมไม่ได้
อืม
เขาต้องอยู่กับคนนี้แหละแต่เขาจะจัดการยังไงอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็เลยลองเอาเทคนิคนี้แหละในการสื่อสารกับนายให้มันเหมาะสมแค่นั้นเองแล้วนายเขาก็แบบเหมือนไม่รู้ตัวเองมาก่อนแล้วกลายเป็นคนแบบนั้นน่ะ
อืม อืม
เออเขาก็แบบว่าเหมือนขอโทษลูกน้องเขาเองด้วยซ้ำแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
เหมือนแบบเออดีจังเลยที่มีคนกล้าพูดตรงๆกับเขาแบบนี้เออนายบางคนเขาก็แบบ
อืม
เดี๋ยวเออไม่รู้ตัวเพราะบางทีมันเครียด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 บางทีมันเปลี่ยนตัวเราไปเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแม้กระทั่งตัวเราเองเราไม่ต้องเป็นนายหรอก
ไม่รู้เออ อืม ใช่ใช่ค่ะ
เออบางทีแบบเวลาที่เราเครียดมากๆเราก็จะรู้ตัวเลยว่าแบบบางทีเราคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
อืม
น้ำเสียงเอยท่าทางเอยหรือบางทีคำพูดอย่างเงี้ยเราก็คุมตัวเองไม่ได้ที่จะแบบว่าตำหนิคนอื่นออกไปจากความผิดที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเออบางทีการสะท้อนให้นายรู้ก็เป็นอันหนึ่งที่แบบว่าที่มันอาจจะช่วยให้เรากับนายเข้าใจกันได้อะไรเงี้ยเออแต่บางคนความไม่มีความสุขมันจะเกิดจากการที่แบบว่าเพื่อนร่วมงานไม่ดีเออเออ
สีหน้าเอย อืม อืม อ่ะ ก็ด้วยค่ะอืม
เออน้องอังเคยเจอไหม
ยังไม่อ๋อถ้าตอนแบบแรกๆที่เริ่มทำงานที่อื่นนะคะก็มี
ค่ะ อืมอืม
คือเหมือนไม่รู้เพราะเขาอิจฉาหรืออะไรก็คือแบบเวลาเดินผ่านจะต้องเหน็บจะต้องด่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ตอนนั้นคือเด็กก็จะสวนโดยการแบบหันไปแบบ
อ๋อ เออ เออค่ะ
ก็ถามเลยว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เป็นคนที่แบบคือมันต้องชัดเจนอะคือคุณจะว่าเราลอยๆไม่ได้นะถ้าคุณอยากว่าเราคุณว่าเราตรงๆมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม อืมอืมคือเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขกับเพื่อนร่วมงานพี่ว่าอันเนี้ยแบบว่า มันเกิดขึ้นเยอะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ในสังคมผู้หญิง
ใช
พอ่ พอเป็นผู้หญิงอะมันเกิดแบบผู้หญิงกับผู้หญิงมันจะเกิด
อืม
moment บางอย่างขึ้นในเรื่องของความรู้สึกอย่างที่น้องอังบอกว่า
อืม
ความอิจฉาริษยามันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เวลาที่เกิดปัญหาจากการที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเพื่อนร่วมงานหรือเรารู้สึกไม่มีความสุขเพราะเพื่อนร่วมงานเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
พี่อยากให้มองว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาใจไปจดอยู่กับเขาอะ
อืม
เออเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปให้ความสนใจกับคำว่าเราไม่ชอบเขา
ค่ะ
มันก็กลายเป็นว่าเขามามีอิทธิพลต่อความรู้สึกเราอะเราก็จะรู้สึกว่า
อืม อืม
เออไอ้นี่มันมาแล้วฉันไม่อยู่ตรงนี้ดีกว่าทำไมเราต้องเป็นคนเดินออกไป
เออใช่ใช่
โอ้มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะต้องเดินออกไปเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาหรือเพื่อนร่วมงานคนนั้นเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแค่แบบว่า
อืม
อาจจะต้องเลือกว่าปรับเราปรับเขาอันไหนมันง่ายกว่ากันอะไรเงี้ยถ้าสำหรับตัวพี่เองที่รู้สึกว่าปรับเราง่ายกว่า
อืม
เออพี่ก็อ้าวโอเค
อืม
ก็เข้าใจแล้วว่าเขาอยู่ตรงนี้แหละเออแล้วเขาเป็นคนแบบนี้แหละแล้วเออแล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอาตัวเองไปโฟกัสที่เขาว่าแบบเออไอ้นี่มาแล้วแล้วฉันไม่ชอบฉันอึดอัดแล้วฉันต้องเดินหนีอย่างเงี้ย
อืม อืม
พี่ก็จะเป็นแบบว่า เออก็รู้ว่าคนนี้อยู่ตรงนี้แหละก็เรื่องของเขาแล้วกันเขาจะทำอะไรก็จะเหมือนเป็นอากาศไปอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปแบบ
อืม ไปใส่ใจเออใช่ค่ะ
ใส่ใจกับคนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะทำให้เราบอกว่าเหมือนเอาตัวเองไปโฟกัสกับการทำงานมากกว่าแล้วมันก็จะทำงานได้ออกมาดีกว่าได้วยซ้ำกับการที่เราแบบไปจดจ่อกับการที่ว่า
อืม อืม
ฉันไม่ชอบคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วฉันจะต้องหนีแล้วฉันจะต้องแบบกลายเป็นคนแบบหลบไปเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ ใช่เพราะอะไรเราต้องเป็นคนหนี
ใช
<laughs> โอ้อันนี้งง
่ บางทีเราไม่ได้เป็นคนไม่ชอบเขานะเขาเป็นคนไม่ชอบเราเองอะไรอย่างงี้อืม
ค่ะ อ๋อใช่ใช่เขาต้องจัดการตัวเองเนาะไม่ใช่เราเป็นคนออกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม่น้องอ่างคะ
ใช่ ใช ถูกต้องค่ะ
เออหรืออย่างเมื่อกี้น้องอ่างบอกว่ามีเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมที่แบบว่าไม่สนุกกับการทำงาน
อา
อ่า อันเนี้ยอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองว่าแบบว่าไองานที่ทำอยู่มันเกิดอะไรขึ้นอะ บางทีมันอาจจะต้องกลับมาทบทวนว่าพอเราไม่มีความสุขกับเนื้องาน
อืม
เราตัดเราบอกว่าสมมติว่าความสัมพันธ์ในที่ทำงานดีมากเจ้านายดีมากเพื่อนร่วมงาน
อืมค่ะ
support ดีมาก แต่เรากลับรู้สึกว่าเราเหนื่อย เรา หมดความสนุกต่อการทำงานตรงนั้นแล้วเราต้องกลับมาถามตัวเองว่าไอ้งานที่มันทำอยู่อะมันใช่เราหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานอะไรที่มันไม่ใช่เราแล้วมันใช้พลังงานมากเกินกว่าปกติเราก็จะเหนื่อยอะ
อืม อืม อืม
เออเหมือนกับถ้าสมมติว่าอย่างน้องอังรู้สึกว่าการทำงานแบบเนี้ยมันเป็นตัวเราเองเนาะแล้วเรารู้สึกชอบแล้วถ้าวันหนึ่งเปลี่ยนให้น้องอังไปทำงานที่เกี่ยวกับสายรัฐศาสตร์เออการปกครองท้องถิ่นอะไรก็ตามแต่น้องอังว่าน้องอังจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ น่าจะไม่มีความสุขอะค่ะ
อืมคิดว่าเพราะอะไรอ่ะ
เออ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราไหมแบบมันกลายเป็นแบบจะต้องเคร่งเครียดอยู่ในระเบียบไปเลยอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อ อ๋อใช่ไหมเพราะเอออันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะแบบการเคร่งเครียดอยู่ในระเบียบมันคือเนื้องานอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เออ อืม
บางคนก็รู้สึกว่าแบบอึดอัดกับการอยู่ในระเบียบแต่ยังชอบเนื้องานนะแต่อึดอัดกับการอยู่ในระเบียบอะไรเงี้ยอันก็ต้องอาจจะทบทวนตัวเองว่าเอ้ยหรือระบบที่นี่มันอาจจะไม่
อืม อืม อืม
match กับเราอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าการลาออกมันอาจจะไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่บางทีเราอาจจะแบบว่าเหมือนปรับที่ตัวเราเองให้ได้มากที่สุดก่อนเช่น
อืม อืม
อะเราไม่ชอบงานนี้แหละแต่ว่าเราลองหารางวัลให้ตัวเองเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออคือบางคนก็จะใช้วิธีการเหมือนตั้งเป้ากับตัวเองเหมือนทำ
อืม
to do list หรือจดเลยว่า
ค่ะ
อ่าวันนี้ฉันจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าฉันทำแบบนี้ได้ฉันได้กินกาแฟแก้วหนึ่งเออซึ่งพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ทำแบบนั้นพี่รู้สึกว่าเออบางทีแบบ
อื ม <laughs>
workload มันหนักเกินบางทีก็ต้องแบบค่อยๆไปกับตัวเองต้องให้รางวัลตัวเองเล็กๆในแต่ละวันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เรายังรู้สึกว่าเรายังสนุกกับงานที่มันเกิดขึ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
อื มแล้วถ้าแบบงานที่เราทำอะค่ะมันจำเจน่าเบื่อแบบรู้สึกมันไม่ท้าทายแล้วก็เลยทำให้รู้สึกเราไม่มีความสุขกับงาน
อืม อืม เราอาจจะต้องสร้างความท้าทายด้วยตัวเราเอง เพราะความที่มันเป็นรู
อืม
การที่มันออกมาเป็น routine หรือมันรู้สึกว่ามันแบบว่ามันจำเจซ้ำซากมันเกิดจากการที่ตัวเราเองนั่นแหละวางระบบให้มันเป็นหนึ่งต้องเป็นหนึ่งสองต้องเป็นสองสามต้องเป็นสามสี่ต้องเป็นสี่
อืม อืม
พอเราสร้างความจำเจให้กับตัวเองอ่ะมันก็จะเกิดความน่าเบื่อต่อการทำงาน เราเองนั่นแหละต้องสร้างความท้าทายให้กับตัวเราเองเพราะว่าบางทีงานมอบหมายอ่ะสมมติว่าหนึ่งเดือนนายคงไม่ได้เปลี่ยน โปรเจกต์ตลอดเวลาแต่เราต้องสร้างความท้าทายว่ามันควรจะเกิดอะไรขึ้นกับงานนั้นๆได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
คือบางที มันอาจจะแบบแค่ เหมือนสมมติว่าแบบเราอาจจะลองคิดให้มันนอกกรอบมากขึ้นสมมติว่าเราตั้งใจแหละว่างานมันต้องเป็นแบบนี้แต่บางทีมันเป็นแบบอื่นได้อีกไหมเพื่อให้เราแบบท้าทายต่อความสามารถของตัวเองด้วย
อืม อืม
ท้าทายต่องานที่มันควรจะเกิดขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วถ้าเราไม่มีความสุขกับงานเพราะคนอื่นอยากให้เราทำคือแบบงานนั้นเราไม่ได้อยากทำอ่ะเช่นที่แบบเราจะได้ยินแบบว่าคือพ่อแม่แบบวางระเบียบไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วจัดการไว้แล้วอย่างเงี้ยเราจะรับมือยังไง
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืมันเกิดความไม่มีความสุขเลยถามว่าคนที่บอกเราอ่ะเขารู้ไหม
อืม
เอออันนี้อาจจะต้องบอกเขาด้วยอะค่ะอืมอ่ะคือการที่บอกว่าเราทำตามมันเป็นเรื่องที่ดีเนาะเพราะเขาคงมองแล้วแหละว่ามันดีกับเราแต่เขารู้ไหมล่ะว่าเราคิดอะไรอยู่เรารู้สึกอะไรอยู่บางทีอาจจะต้องบอกเขาด้วยแต่ถ้าเขายังยืนยันแบบนั้นเราอาจจะต้องแบบว่าปรับกับตัวเองนี่แหละมุมมองต่องานที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะบางทีเราอาจจะยังรู้ไม่หมด
อืม อืม อืม
ในเนื้องานที่มันเกิดขึ้นนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวพี่เองเมื่อก่อนพี่ก็รู้สึกว่าระบบ ราชการอ่ะมันคืออะไรที่แบบว่า
อืม
ห่างไกลได้ยิ่งดีสำหรับตัวพี่เองนะพี่รู้สึกว่าพี่ชอบการแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรความคิดสร้างสรรค์หรือการมีอิสระในการทำงานนี่ก็จะเลือกอยู่เอกชนมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งก็ต้องเข้ามาอยู่ในระบบเพราะพ่อแม่อะไรเงี้ยช่วงแรกก็จะแบบเหนื่อยมากใช้พลังในการสู้กับตัวเองอยู่ประมาณหนึ่งเนี้ยแต่สุดท้ายเราก็มาโฟกัสว่าเพราะอะไรเราต้องไปอยู่ตรงนี้มันมีข้อดีอะไรบ้าง
อื ม ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วเราสามารถสร้าง value หรือสร้างคุณค่าอะไรให้กับตัวเองในการทำงานตรงนี้ได้บ้างเนี่ยเพราะเราเปลี่ยนพ่อแม่ไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนความต้องการที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นตรงนั้นไม่ได้แต่ สะท้อนออกไปว่าเออไม่โอเคนะที่จะต้องแบบมาตื่นกี่โมงมาทำงานต้องออกกี่โมงต้องแบบอย่างโอ้โหระบบราชการเราพูดถึงเวลาพูดถึงชัดเจนมากคือระบบการทำหนังสือราชการโอ้ตัวหนังสือต้องเท่านี้เท่านี้พี่แบบเหมือนบ่นกับพ่อมาโดยตลอดตอนช่วงแรกแล้วสักพักพ่อก็จะแบบ
อืม
แล้วลูกคิดยังไงอะไรเงี้ยคือพ่อค่อนข้างรับฟังแล้วมันก็เลยทำให้เราแบบกล้าพูดออกไปตรงนั้นพอพูดออกไปพ่อก็เหมือนอยู่มาสักปีสองปีพ่อก็ถามว่ามันไม่ไหว
อืม
มันไม่ไหวแล้วอยากจะทำอะไรออกขอออกจากตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเราก็คุยกับเพื่อน <laughs> โชคดีมีเพื่อนเป็นนักจิตอีกเพื่อนก็บอกว่าคิดดีๆว่าข้อดีข้อเสียมันคืออะไร
อา
เอออันนั้นเป็นอันหนึงที่มันจะทำให้เรากลับมาทบทวนว่าจริงๆการที่เราอยู่ในสิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะมันมีดีอะไรไหมหรือมันมีข้อเสียอะไรมันคุ้มค่าไหมกับการที่เราจะเลือกไปเป็นตัวเองแต่ว่ามันขัดกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าที่พ่อแม่อยากให้เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อา อืมเหมือนชั่งน้ำหนักเนาะข้อดีข้อเสีย
ใช่อืมอืมบางทีถ้าเรา
อืม
ใจจดใจจ่อกับคำว่าเราไม่อยากทำเราก็จะมองไม่ออกเราก็จะเห็นโดยรอบด้านไม่ได้ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีดีอะไรไหมหรือโอ้เราเพราะเวลาเราใจจดใจจ่อว่าเราไม่อยากทำอ่ะข้อเสียมันจะเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม ใช่ๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่า ฉันเหนื่อยที่จะตื่นไปทำงานฉันไม่มีความสุขนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลยอืม
ค่ะ อืมหรือบางคนเกิดจากเวลาไม่มีความสุขต่อการทำงานมันเกิดจากการที่คิดว่าฉันไม่มีความสุขในการทำงาน
อืมคือตรงๆเลย
อา ใช่ก็คิดอยู่ทุกวันว่าเอองานนี้แบบเออมันไม่มีความสุขเลยเนี่ยคิดอยู่แค่นั้นแหละแต่ตอบไม่ได้นะ
อืม ว่าเพราะอะไร
ว่าเพราะอะไรตอบไม่ได้เพราะคิดย้ำๆกับตัวเองว่ามันไม่มีความสุขอย่างเงี้ยมันก็เกิดเป็นความไม่มีความสุขไปเองอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม อื ม และอีกข้อหนึ่งเลยค่ะคือไม่มีความสุขเพราะงานเพิ่มแต่เงินเดือนไม่เพิ่มหรือ
อืมอืม
ทำงานมานานละเงินเดือนยังเท่าเดิมอยู่เลย
ค่ะ อืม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 จริงๆต้องอาจจะต้องลองโยนหินถามทางอะ
อา
<laughs> เวลาที่พูดถึงเงินเดือนไม่ขึ้นเงินเดือนไม่เกิดขึ้นเลยอันนี้แบบว่าบางทีอาจจะต้องโยนหินถามทางหมายถึงว่าอาจจะต้องลองถามเจ้านายหรือบริษัทที่เราสังกัดอยู่ว่าแบบว่ามันเป็นไปได้ไหมด้วยเหตุผลอะไรที่เราต้องการขึ้นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเวลาพูดถึงเงินเดือนน้อยอ่ะโดยส่วนมากแล้วมันเกิดจากการที่แบบว่าเขามองว่าแค่นี้มันพอดีกับตัวเขาเองแล้วเขารู้สึกว่า
อืม ค่ะ อืม
ก็ทำไปได้เรื่อยๆจนวันหนึ่งมันเกิดวิกฤตกับชีวิตหรือวิกฤตต่อการเงินของตัวเขาเองเขาถึงเกิดความรู้สึกว่า เงินเดือนมันน้อยจังเลยมันไม่เพียงพอ
อืม
บางทีเราอาจจะต้องคุยกับนายหรือคุยกับผู้บริหารว่า เราต้องการขึ้นเงินเดือนนะเพราะเราทำมาแบบนี้แบบนี้และ
อืม
ตอนนี้เรามีศักยภาพแบบนี้แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นต่อการทำงานนะตรงนี้อย่างเงี้ยแต่การที่ไปคุยแบบนั้นน่ะแบบเออขอขึ้นเงินเดือนหน่อยอาจจะเป็นเรื่องยากเนาะแต่บางทีเราอาจจะต้องแบบว่า
อืม
ไปชี้ให้เขาเห็นด้วยว่าเรามีคุณค่าอะไรต่อบริษัทเขาเราถึงกล้าพอที่เราจะมาพูดว่าขึ้นเงินเดือนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าสมมติว่าแบบมันไม่ได้จริงๆที่ว่าตรงแล้วมันกระทบต่อปัจจัยของการที่แบบว่าไม่ตอบโจทย์ต่อชีวิตอะ
อืม อืม
เลี้ยงดูครอบครัวไม่ได้
อืม
ใช้ชีวิตอย่างที่จะใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะแบบเดือนชนเดือนหรือบางทีแบบไม่ถึงด้วยซ้ำต้องมีการหยิบยืมคนอื่น งานนั้นอาจจะแบบว่ามันอาจจะทำเงินให้เราไม่มากพอบางทีเราอาจจะต้องแบบว่า หาแบบว่าเอ็กซ์ตร้าให้กับตัวเองงานอะไรที่มันแบบว่าทำเงินได้มากกว่านั้นไหมถ้าเรายังอยากอยู่ตรงนั้นนะหรือการเปลี่ยนงานก็เป็นอันหนึงที่สามารถที่จะแบบว่าเหมือน
อืม
up ตัวเองขึ้นไปได้ตรงนั้นเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
อืมอืม
งานเสริมก็ได้หรือเปลี่ยนงานก็ได้
ใช่ค่ะ อืมอืม
อืมหรือถ้าจะต้องการขอเพิ่มจริงๆก็คือต้องแบบว่าพิสูจน์ให้เขารู้ว่าเอ้ยเราเหมาะนะที่จะได้รับเงินเดือนเพิ่มเราสามารถ
อืม อืม
ที่จะทำงานนู้นงานนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่หรือแบบว่าแบบ พูดตรงๆเลยว่าแบบว่าเฮ้ยทำงานมานานมากเรารู้สึกว่าแบบชำนาญกับตรงนี้มากแล้วรู้สึกมันไม่
อืม
match กับเงินเดือนที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้อย่างเงี้ย
อืม
ที่กล้าขอขึ้นแบบนี้เพราะเราเขามองยังไงอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนมากคนไม่ค่อยกล้าขอขึ้นเงินเดือน
อืม ใช่ค่ะรู้สึกว่ามันเป็น
อืม
เรื่องเงินมันเป็นเรื่องที่พูดยากอะ
อืมแต่เราพูดได้นะ
อืม
<laughs> เพราะว่าตัวพี่เอมี่ก็เคยเป็นอยู่ในจุดนั้นมาก่อนอะไรเงี้ยเออเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเรามีศักยภาพมากพอการขอขึ้นเงินเดือนไม่ใช่เรื่องยากเหมือนการข
<laughs> อื ม อืม
อ เขาเรียกอะไรเพิ่มคุณค่าให้กับแบบว่าทางการเงินของตัวเราเองเพื่อให้มันเหมาะกับศักยภาพที่เราแบบว่าพยายามทุ่มให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดยส่วนมากแล้วถ้าเรากล้านายจะฟัง
อืม อื
อืมอืมอืม
ม เดี๋ยววันนี้เริ่มไปพูดเลยดีกว่าค่ะ <laughs>
<laughs> ดีดีค่ะดีดีลองโยนหินถามทางไปก่อนได้ไม่ได้อีกทีหนึ่งแต่ให้เขารู้ว่าเรามีความต้องการตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราไม่ว่ายังไงก็ตามอยากให้มองเวลาที่เรารู้สึกเราไม่มีความสุขกับการทำงานอยากให้มองว่า
อืม อืม
หนึ่งเวลาที่เราไปทำงานอ่ะเรายังสนุกกับการทำงานของตัวเองไหม
อืม
อืมสองเลยก็คือเรายังมีคน support ในที่ทำงานตรงนั้นไหมที่เขาเข้าอกเข้าใจเราอะไรเงี้ยถ้ายังมีข้อใดข้อหนึ่งการที่ยังอยู่ตรงนั้นได้แล้วค่อยๆปรับกับตัวเองพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะน้อง
อืม อืมอืมค่ะถ้าคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับการทำงานนะคะอยากให้คุณผู้ฟังอะค่ะลองตั้งคำถามกับตัวเองเพื่อให้ได้คำตอบก่อนว่าเอ๊ะเราไม่มีความสุขกับงานเพราะอะไรอาเพราะไม่มีความสุขอย่างที่พี่อีฟบอกว่าไม่มีความสุขแค่นี้หรือว่าเพราะเจ้านายหรือเพราะเพื่อนพยายามหาคำตอบให้ได้ก่อนก่อนที่จะตัดสินใจลาออกเพราะลาออกบางทีก็ไม่ใช่ทางแก้ที่ดีเสมอไป
ค่ะ อืมไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
อาจจะมีวิธีรับมือหรือแก้ไขยังไงก็พยายามฟังที่พี่อีฟพูดแล้วก็นำไปปรับใช้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะอังกับพี่อีฟต้องไปก่อนสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ